สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ในช่วงเวลาของรายการ RMUTP Update อีกเช่นเคยเลยนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังมาอยู่กับฝนนันทนาศรีมาที่ทางสามช่องทางในการติดตามรับฟังเช่นเคยเลย YouTube แล้วก็ Facebook นะคะที่ RMUTP Live ค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมานะคะพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครเรานะคะถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเราก็จะรวบรวมนำมาเสนอนะคะให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเป็นประจำแบบนี้เลย สำหรับในวันนี้นะคะอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปพิเศษนะคะที่เราเลือกนำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเรานะคะรวมไปถึงพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเลยเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าช่วงนี้ฝนตกที่ไรน้ำท่วมทุกที่เลยใช่ไหมคะเราจะเห็นกันว่ามีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ค่ะรถต่างๆเลยนะคะที่ใช้กันอยู่บนท้องถนนต้องขับรถลุยน้ำกันอยู่เป็นประจำเลยทำให้มีปัญหาเครื่องยนต์แล้วก็มีปัญหาเรื่องรถดับกลางทางด้วยแล้วทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงคะที่จะต้องขับรถลุยน้ำนะคะถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงๆเราจะทำแบบไหนได้บ้างค่ะวันนี้ค่ะฝนก็เลยเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งอรุณพรเจริญนะคะคณบดีจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของมทรพระนครเราค่ะที่จะมาบอกเล่าถึงเทคนิคในการขับรถลุยน้ำท่วมนะคะทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เลยนะคะถ้าหากว่าเราจำเป็นจริงๆที่จะต้องขับรถลุยน้ำเนี่ยเราต้องทำยังไงกันบ้างวันนี้ค่ะเราก็เลยมาคุยกันนะคะนำเสนอเรื่องนี้ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเพราะว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้รถใช้ถนนกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วและหากว่าเราไปเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าขึ้นมานะคะแบบขับไปแล้วเจอน้ำท่วมเลยแต่ว่าเราไม่มีประสบการณ์เลยแบบนี้เรามาตามฟังกันนะคะว่าเทคนิคที่เราจะขับรถลุยน้ำท่วมนั้นต้องทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านคณบดีกันค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างที่บอกไว้ในตอนแรกแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูถึงเทคนิคการขับรถลุยน้ำท่วมกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแล้วก็จะมีน้ำท่วมขังตามพื้นที่ต่างๆสูงบ้างต่ำบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะว่าเราจะมีเทคนิคในการขับรถลุยน้ำท่วมยังไงกันบ้างนะคะที่จะไม่ให้รถของเรานั้นเกิดความเสียหายค่ะวันนี้นะคะเราก็เลยชวนมาคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งอรุณพรเจริญค่ะคณบดีจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของมทรพระนครของเรานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยท่านคณบดีก็อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะท่านคณบดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการขับรถลุยน้ำท่วมนะคะว่าถ้าหากว่าเราไปเจอกับสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะต้องทำอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยอยากให้ท่านคณบดีนะคะพูดถึงก่อนว่าเมื่อไรก็ตามที่เราขับรถไปแล้วอาจจะบัง อ่า บังเอิญนะคะไปเจอว่ามีน้ำท่วมทางอยู่นะคะแบบนี้เนี่ยเราจะมีเทคนิคอย่างไรให้รถที่เราขับอยู่ไม่ดับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่เสียหายด้วยอะค่ะ
ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอน้ำท่วมขังในกรณีที่สูงมากนะคะ ก็ปิดแอร์ค่ะ แล้วก็ค่อยๆขับลุยน้ำนะคะ เพื่อที่ว่าพัดลมในแอร์ค่ะ จะได้ไม่ดูดละอองน้ำเข้าไปยังเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เครื่องยนต์ดับได้นะคะ แล้วก็ขับให้ช้าลงนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่ว่ารถคันอื่นนะคะ จะได้ไม่กระเด็นน้ำเข้าสู่ห้องเครื่องด้วยค่ะ
อืมโอเคหลักๆเลยก็มีประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้ค่ะแต่ละพื้นที่อะค่ะน้ำสูงน้ำแบบบางที่ก็แบบท่วมแบบเยอะมากเลยบางที่ก็แบบท่วมไม่มากแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะประเมินความสูงของระดับน้ำก่อนที่ตัดสินใจถูกไหมคะเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าระดับน้ำท่วมแค่ไหนนะคะที่เราควรจะลุยไปได้หรือว่าไม่ควรจะลุยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าระดับน้ำนะคะ กรณีที่ลุยได้นะคะ ก็คือจะประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะ จะอันนี้จะไม่
อืม
ไม่เป็นอันตรายต่อรถนะคะ แต่ก็พยายามขับให้ช้าๆลงด้วยค่ะ
อ๋อ ก็ยังไงก็ต้องประเมินเอาก่อนนะคะว่ารถเราเนี่ยความสูงประมาณแค่ไหนแล้วก็ดูคันหน้านะคะว่าน้ำเนี่ยสูงแค่ไหนว่ารถเราจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าแล้วทีนี้ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ล่ะคะ
ใช่ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าต้องลุยน้ำนะคะก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งแบบนี้ผู้ขับขี่ต้องทำแบบไหนคะถึงจะปลอดภัยสำหรับผู้ที่จะใช้รถใช้ถนนน่ะค่ะ
ค่ะ ถ้ามอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ดูที่แนวฟุตบาทเป็นหลักนะคะ ถ้าเกิดว่า
อืม
ท่วมเกินแนวฟุตบาทนะคะ ก็พย- ก็พยายามหลีกเลี่ยงจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะไปโดนกรองอากาศนะคะ หรือว่าถ้าเกิดสูงเกินท่อไอเสียค่ะ ก็จะทำให้รถดับได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะก็เวลาที่เราไปเจอน้ำท่วมขังต่างๆอย่าลืมนะคะก็ต้องมีการประเมินก่อนนะคะว่าแต่ละที่เป็นแบบไหนกันนะคะแล้วในส่วนของรถยนต์ล่ะคะในส่วนของรถยนต์เนี่ยเราต้องอ่าใช้เทคนิคอะไรหรือว่าต้องทำแบบไหนอะคะ
ค่ะ ถ้ารถยนต์นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ากรณีที่เราลุยน้ำนะคะ เราควรก็สิ่งแรกเลย รัก- รักษาระยะห่างค่ะ นะคะ ก็พยายามอย่า แตะเบรกมากนะคะ ไม่งั้นเบรกจะแช่น้ำนะคะ ทำให้ในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ย ดับลงได้นะคะ แล้วก็การทรงตัวนะคะ เราควรที่จะใช้ประมาณเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ใช้ประมาณเกียร์ แอล พอนะคะ ถ้าเกียร์ธรรมดานะคะ ก็ประมาณที่เกียร์สองนะคะ เวลาที่เราลุยน้ำไปนะคะ ก็จะเกิดความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ อืมก็เป็นทั้งในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะคะซึ่งเราก็ต้องมีการขับขี่กันอย่างปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังด้วยเพราะว่าเวลาที่น้ำท่วมทางต่างๆเราก็ไม่เห็นนะคะยิ่งพื้นที่ที่เราอาจจะแบบไม่คุ้นชินนะคะว่าทางข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงยังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างจะสูงทีเดียวทีนี้ค่ะหลังจากที่เราไปขับรถลุยน้ำมาค่ะบางทีอาจจะเกิดความเสียหายได้แบบนี้ผู้ขับขี่สามารถที่จะตรวจสอบสภาพรถในเบื้องต้นด้วยตัวเองหรือว่าควรจะไปเข้าศูนย์หรือว่าแบบเป็นแนวทางไหนดีคะ
ค่ะ สามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองก่อนนะคะ อัน อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือสตาร์ทเครื่องค่ะ แล้วก็พยายามที่จะเหยียบเบรกซ้ำๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไล่น้ำออกจากผ้าเบรกได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปลุยน้ำมาระยะเวลานานนะคะ
อืม
ก็พยายามที่จะก่อนที่จะจับอย่าเวลาเราจอดแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งดับเครื่องนะคะ ก็ติดเครื่องยนต์ไว้สักนิดนึงนะคะ สักพักค่ะ แล้วก็ค่อยไล่น้ำออก ไล่ความชื้นออกนะคะ อันนี้ก็คือจะปลอดภัยเช่นกัน ค่ะ
โอเคค่ะยังไงก็ต้องประเมินเอาไว้ด้วยนะคะว่ารถของเราเนี่ยสามารถที่จะขับลุยน้ำได้ไหมหากว่าไม่ชินหรือว่าไม่สะดวกนะคะยังไงก็ข้ามไปเส้นทางอื่นจะดีกว่านะคะและสำหรับในช่วงนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าฝนตกค่อนข้างจะชุกชุมทีเดียวเลยเลิกงานปุ๊บเลิกเรียนปุ๊บเนี่ยฝนก็ตกลงมาแล้วนะคะอยากให้ท่านคณบดีฝากไปถึงน้องๆนักศึกษาของมทรพระนครรวมไปถึงคุณผู้ฟังและก็บุคลากรทุกท่านด้วยนะคะให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่กันในช่วงหน้าฝนนะคะ
ค่ะ ก็มีห้าเทคนิคนะคะ ที่จะขับรถให้ปลอดภัยช่วงหน้าฝนนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดเป็นรถรุ่นเก่านะคะ ก็เกิดเปิดไฟค่ะ เปิดไฟหน้า เปิดไฟท้ายทิ้งไว้นะคะ เพื่อที่ให้รถคันอื่นจะได้มองเห็นด้วยนะคะ เวลาที่ฝนตกหนักๆนะคะ รถยนต์ก็เปิดที่ปัดน้ำฝนนะคะ ให้ พอดีกับปริมาณฝนค่ะ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ที่จะ ดูจากระยะห่างจากคันหน้าให้เพียงพอด้วยนะคะ อีกทั้งยังต้องควบคุมความเร็วค่ะ ในการขับรถนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เลยก็เราก็หลีกเลี่ยงนะคะ บริเวณน้ำท่วมขังค่ะ อันนี้ก็เป็นห้าเทคนิคนะคะ ที่เราจะสามารถรักษารถยนต์นะคะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ
อื สำหรับในช่วงนี้ก็ยังไงก็ตามช่วงนี้ฝนตกหนักๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าในช่วงที่ฝนตกหนักจนไม่สามารถที่จะมองเห็นทางได้ก็งดหรือว่าจอดข้างทางก่อนก็จะปลอดภัยที่สุดค่ะ ยังไงก็ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งอรุณพรเจริญค่ะ คณบดีจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของมทรพระนครนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันเทคนิคดีๆนะคะ ในการที่ต้องขับรถลุยน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยเราเจอค่อนข้างจะบ่อยทีเดียว หากว่าใครที่ไม่แน่ใจหรือว่าไม่รู้เทคนิคอะไรนะคะ ก็วันนี้ได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านคณบดีมากๆเลยที่มาร่วมแบ่งปันความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งอรุณพรเจริญ คณบดีจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมทรพระนคร ที่ได้มาแชร์เทคนิคนะคะ ในการที่จะต้องขับรถแบบไหนที่เราจะปลอดภัยในระหว่างที่เราต้องไปเจอน้ำท่วมขังตามพื้นที่ต่างๆ เพราะว่าฝนตกหนักๆแบบนี้ฝนก็ตกลงมาทำให้มีน้ำท่วมขังพื้นที่ต่างๆ รอบกรุงเทพมหานครเลย ยิ่งเราคนกรุงเทพเจอกันบ่อยๆเลยนะคะ ทั้งน้ำท่วมขังบางที่ท่วมต่ำบางที่ท่วมสูงแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์ด้วยนะคะว่าน้ำข้างหน้าเนี่ยเราจะสามารถผ่านไปได้ไหม เพราะว่าบางถนนบางพื้นที่เราก็ไม่คุ้นชิน บางที่เราอาจจะไม่เคยไปเลย เราก็ไม่อาจจะรู้ได้นะคะว่าข้างหน้าเนี่ยข้างทางอยู่ตรงไหน ถนนอยู่ตรงไหน หรือว่ามีอะไรขวางอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูคันหน้าไว้ด้วยนะคะว่าคันหน้าเขาขับผ่านไปได้ไหม แล้วก็เราก็ต้องประเมินรถของเราด้วยนะคะว่าเราจะสามารถนำพารถของเราเนี่ยข้ามจุดที่มีน้ำท่วมขังไปได้หรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแล้วกันนะคะ และสำหรับขั้นตอนนะคะ เคล็ดลับในการที่เราจะขับรถในช่วงหน้าฝนนะคะ ที่มีฝนตกหนักๆ ยิ่งในช่วงเย็น สี่โมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งปุ๊บนี่ฝนเตรียมมารอแล้วนะคะ เป็นช่วงที่เราทุกคนเนี่ยกำลังเลิกงานเลิกเรียนกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วทุกครั้งที่เราต้องกลับบ้านนะคะ เราต้องเจอกับฝนตกแน่ๆเลย ซึ่งทางคณบดีก็ได้มีการฝากเทคนิคดีๆเอาไว้ ห้า เทคนิคนะคะ ในการขับรถตอนฝนตกแบบง่ายๆ แล้วก็ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ เพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงๆ โดยเฉพาะการขับรถฝ่าฝนนะคะ แน่นอนว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นง่ายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักหรือฝนตกเบาๆก็เกิดอุบัติเหตุได้หมดเลย ยิ่งฝนตกแบบเบาๆนะคะ ถนนก็ยิ่งลื่น อุบัติเหตุก็เกิดง่ายขึ้น เราก็เลยนำเคล็ดลับดีๆที่ ท่านคณบดีนะคะได้บอกเอาไว้มาย้ำให้คุณผู้ฟังฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะห้าเคล็ดลับง่ายๆขับรถในช่วงหน้าฝนนะคะอันดับแรกเลยก็คือการเปิดไฟรถค่ะทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเลยนะคะเป็นสัญญาณที่ดีที่สุดเลยในการขับรถตอนฝนตกบนท้องถนนร่วมกับคันอื่นๆค่ะเพราะว่าไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนี่เองจะทำให้รถคันข้างหลังแล้วก็รถคันข้างหน้าเรานะคะสามารถมองเห็นรถของเราได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เป็นการช่วยลดอุบัติเหตุทางท้องถนนได้เหมือนกันค่ะเมื่อเปิดไฟแล้วก็ต้องเปิดที่ปัดน้ำฝนด้วยนะคะในยามที่ฝนตกที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเปรียบเสมือนกับสายตาของเราเลยล่ะค่ะเพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นเส้นทางบนถนนในขณะที่กำลังขับรถฝ่าฝนได้ซึ่งการที่ใช้ที่ปัดน้ำฝนมีหลากหลายแบบตามลักษณะที่ฝนตกเลยนะคะแต่ว่าการขับรถตอนที่ฝนตกหนักเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อเราจะได้มองเห็นภาพในการขับขี่ที่ชัดเจนมากขึ้นมาถึงข้อที่สามค่ะก็คือการรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าเมื่อฝนตกค่ะน้ำฝนที่ตกกระทบกับพื้นถนนนะคะก็จะไปชะล้างคราบดินโคลนต่างๆอย่างที่ฝนบอกไว้นะคะว่าการที่ฝนตกเนี่ยจะทำให้ถนนลื่นได้ดังนั้นแล้วเราควรที่จะเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้าเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะสามารถหยุดรถได้ทันหากว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมานั่นเองมาถึงเทคนิคที่สี่ค่ะก็คือความเร็วในการขับขี่เคยได้ยินไหมคะว่าฝนตกถนนลื่นบนถนนที่เต็มไปด้วยน้ำฝนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วหรือว่าอาจจะกำลังตกนะคะก็จะมีร่องรอยของน้ำฝนอยู่ทำให้ถนนเนี่ยลื่นนะคะการขับขี่ก็เป็นไปอย่างยากลำบากเพราะฉะนั้นแล้วการลดความเร็วในช่วงที่ฝนตกนะคะก็จะช่วย ลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการป้องกันการเกิดฝ้าที่กระจกค่ะการเกิดฝ้าที่กระจกนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่อาจจะไปกวนใจผู้ขับขี่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการขับรถตอนฝนตกนะคะอาจทำให้เกิดฝ้าได้เยอะกว่าปกติซึ่งข้อควรระวังในการขับรถขณะฝนตกนะคะก็คือเราต้องรู้จักการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดฝ้านะคะก่อนอื่นเลยต้องสังเกตนะคะว่าเกิดฝ้าที่ภายนอกหรือว่าภายในกระจกรถค่ะง่ายๆเลยนะคะก็คือหากอากาศภายในรถเย็นกว่าอากาศภายนอกก็จะทำให้เกิดฝ้าที่กระจกด้านนอกได้แต่ถ้าหากว่าภายในรถข้างนอกรถเย็นกว่าอากาศในรถนะคะก็จะทำให้เกิดฝ้าขึ้นที่กระจกด้านในดังนั้นแล้วเราก็ควรที่จะรักษาอุณหภูมิภายในแล้วก็ภายนอกรถนะคะให้เท่ากันเพื่อไม่ให้เกิดฝ้าขึ้นที่กระจกนั่นเองค่ะเพียงแค่เราปฏิบัติตามข้อปฏิบัติต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งฝนก็หยิบยกนำมาต่อยอดนะคะจากเทคนิคที่ท่านคณบดีได้ฝากเอาไว้ในห้าข้อให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงเทคนิคในการขับรถช่วงหน้าฝน ยิ่งช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะฝนก็ตกค่อนข้างจะเยอะทีเดียวยังไงก็อย่าลืมเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่รถต่างๆกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ยังไงก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนตกกันด้วยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและรายการ RMUTP Update กันแล้วครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรนำมาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ที่ RMUTP Live ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ